สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวรถไถน้อย หลังจากไปลุยขี้ตมมาครับ เกียร์ค้างครับ ล็อกอยู่เกียร์หนึ่งเลยครับ บ่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นอิหยัง ปลดเกียร์บ่ได้เลยครับ ก็แก๊กก็แก๊ก ค้างครับ โยกก็บ่ได้ครับ เดี๋ยวสิลองทำการรื้อเบิ่งครับ ว่าทางในมันค้างมันล็อกแบบใดครับ ครับ หลังจากรื้อเบิ่งก็ ตัวกลไกเกียร์มันก็สิล็อกครับ มันสิฝืดแหน่จักหน่อยครับ ก็ได้เอาน้ำมันนั่นครับ มันเป็นสนิมครับ แล้วรถเก่าแล้วครับ ตัวคานเกียร์มันลงมา มันสึกหรอครับ มันเลยมาขัดกับแกนนี่ เลยเฮ็ดให้มันค้างครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้แล้วครับ เดี๋ยวสิประกอบลองสตาร์ทเบิ่งครับ ครับ หลังจากประกอบแล้วก็สิโยกได้แบบนี้นะครับ ตอนนั้นเกียร์ค้างอยู่เกียร์หนึ่งครับ สตาร์ทบ่ได้ครับ สตาร์ทได้เหยียบคลัตช์แล่นได้เกียร์เดียวครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทลองเบิ่งครับ ใส่เกียร์ว่าง สิได้บ่ครับ มาลองสตาร์ทลองเบิ่งครับ ก่อนสตาร์ทต้องเผาหัวก่อนครับ ค่อยสตาร์ทง่ายครับ บ่ซั้นบ่เผาหัวเพิ่นสิสตาร์ทยากครับ ก็ได้แล้วครับ เสร็จสิ้นภารกิจลุยนาครับ ครับ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ